สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้จะมาเตือนภัยเรื่องเต็นท์รถมือสองเต็นท์เถื่อน เต็นท์มิจฉาชีพ นะเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับเราไปเห็นเต็นท์ขนาดใหญ่อยู่ริมถนน มี Facebook มี YouTube มี Marketplace มีอะไรต่างๆโฆษณาประชาสัมพันธ์ขายรถมือสองอ้างรถหลุดจากการประมูลบ้างหนีไฟแนนซ์บ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมายจะ จำนำตามบ่อนบ้างราคาถูกพี่น้องครับ ผมได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ ผู้เสียหายจำนวน47คน กรณีมีเต็นท์รถมือสองแถวแถวศรีนครินทร์ นะครับหลอกลวงประชาชนเอารถหนีไฟแนนซ์มาขายครับ นะเสียเงินกันเป็นคนละ 200,000 400,000 ล้านหนึ่งมั่งเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับอย่าไปเชื่อโฆษณาชวนเชื่อว่านะ รถราคาถูกไม่มีครับ เวลาเขาขายรถเขาขายตามราคาท้องตลาดรถราคาถูกไม่มีเชื่อผมอันที่สองถ้าจะซื้อรถ จะต้องมี คู่มือการจดทะเบียนต้นฉบับ และเวลาจ่ายเงินทั้งหมดต้องไปจ่ายที่กรมการขนส่งทางบกเขาจะทำการตรวจสภาพตรวจเล่มเอกสารจริงหรือปลอมทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปจ่ายไปจบกันที่กรมการขนส่งทางบก และก่อนที่จะมีการ ซื้อขายก็ต้องตรวจสอบที่กรมการขนส่งทางบกว่ารถนี้ทะเบียนปลอมหรือเปล่าเล่มปลอมหรือเปล่าออกใบแทนหรือเปล่านะโดนอายัดหรือเปล่านะนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าต้องตรวจสอบให้ละเอียดและต้องไปตรวจสภาพและยื่นหมูยื่นแมวกันที่กรมการขนส่งทางบกนะใครถูกหลอกถูกโกงก็ติดต่อมาหาทนายคลายทุกข์ได้ นะครับ